สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ CookingEating with Alex วันนี้ Alex พามาปรุงกิน ผัดมะละกอวุ้นเส้นหมูสามชั้นกัน นี่เราก็ปอกมะละกอนะครับ ปอกเปลือกออกนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ทำเป็นชิ้นแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กนะครับ อ่าเรียบร้อยสำหรับมะละกอเตรียมหมูหั่นหมูนะครับ เราไม่ต้องใส่หมดหมูเยอะนะครับ อ่าเตรียมวุ้นเส้นสดนะครับ เราใช้วุ้นเส้นสดวันนี้ตบกระเทียมสามกลีบนะครับ ลงผัดกับน้ำมันเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราก็หยิบหมูลงใส่เจียวให้หอมๆก่อนกับกระเทียมนะครับ หมูติดเนื้อขาวมาด้วยวันนี้นะครับ หมูสามชั้นนะครับ จากนั้นเราก็ใส่มะละกอที่เราหั่นไว้เลยครับ ลงผัดกับหมูให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวทำการปรุงรสกันเลยนะครับ ง่ายๆนะครับกับวัตถุดิบใกล้ๆครัว มะละกอลูกใหญ่มาก ใส่น้ำมันหอยเลยครับ กำลังดีนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ผงปรุงรสเล็กน้อยเพื่อความนัวนะครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน แป๊บเดียวนะครับก็มะละกอแบบใกล้สุกนะครับ เติมซีอิ๊วดำหวานลงไปหน่อยนะครับ เพิ่มสีสันให้กับวุ้นเส้นนะครับ เติมน้ำลงไปนิดหน่อย ตามด้วยวุ้นเส้นสดเลยครับไม่ต้องมาแช่น้ำให้เสียเวลา ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับนี่สีสันได้แล้ว เริ่มสวยงามแล้วครับ เริ่มคล้ำๆแล้ว พร้อมนะครับ เป็นวัตถุดิบใกล้ครัวนะครับ นำมาปรุงแต่งเป็นอาหาร เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะครับ ผู้สูงวัยเคี้ยวแล้วนุ่มๆนะครับ สุกเรียบร้อยแล้วครับ เราก็หั่นหอมลงไป สองสามต้นนะครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ